สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยได้เดินทางมายังบ้านของแม่จงค่ะ เพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองว่าสั่นได้ยินว่าแม่จงฝันแล้วว่าสั่นตอนนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซ่านเพิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ไปไสนออยู่ในเฮือนบ่คือ น่าจะอยู่ในบ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก็รอให้คุณแม่เพิ่นออกมาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจังถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าจังใดมื้อนี้เนาะค่ะ คุณแม่นี่ฝันว่าจังใดแน่ เพราะว่าได้ยินข่าวๆว่าคุณแม่เพิ่นฝันแล้วว่าซั่นอันนี้ก็เป็นหมองนางเล่นเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงตั๊กแตนไว้กินเพิ่นว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปรอรับฟังความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันว่าจังใดคุณแม่ออกมาพอดีเนาะค่ะ ดมยามาพร้อม สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
โอ้ยนอนลุกขึ้นแล้ววิ่นหัวเลยดมยา
อืมค่ะ เป็นจังไดคุณแม่ได้ยินว่าฝันแล้วว่าสั่น
กะฝันอยู่
ฝันอยู่แม่นบ่
ฝันคือเก่านั่นล่ะ
อืม ค่ะ มานั่งอยู่หมองเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
เออนั่งอยู่หมองเก่าก็นั่งตัว
ค่ะ ค่ะ มารอฟังเนาะค่ะว่า
คือเก่ากับฝันคือเก่านั่นล่ะก็ได้แนวทางคือเพื่อนนั่นล่ะ
คุณแม่ ค่ะ ว่าคุณแม่เพิ่นสิฝันว่าจังไดสวัสดีค่ะแม่จงค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันแล้วว่าสั่นคุณแม่ฝันมื้อใด
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ยังวะ
ฝันเมื่อคืนเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ
เออ
ที่มาตามคุณแม่
ฝันเมื่อคืนโอ้ยโอ้ยหลงฝันเมื่อคืนว่านนี่โอ้ยหลงเมื่อคืนนี่ฝันอยู่ตาจือบ่ได้
อืมฝันแต่คืนบ้านนี่
จือ เออฝันคืนว่านนี่จือได้แบบคัก
ค่ะ อุ้ยคือสร้างบอกเป็นตาน่าสนใจแท้ฝันจังไดคุณแม่
ฝันว่าเห็นยายนั่นมาคือเก่ายังว่าบ่ว่ามันแต่สิบ่ฝันเห็นเราฝันว่าเรามาบ้านเราพาไปเก็บตั๊กแตน
ยายใดล่ะคุณแม่ขออนุญาตแทรกเนาะค่ะยายใด
ยายเอื่อยนี่ล่ะ
อ๋อผีเอื้อย
เออผีเอื่อยแล้วมาอีก
อืม
เราพาไปเอาตั๊กแตนตั๊กแตนนั้นหลายหลาย
ค่ะ
ตั๊กแตนนั้นยังว่าแบบโอ้ยแบบหลายแบบว่าจักสิบอกไปจังไดมันบินมาเป็นจับเป็นก้อนเป็นก้อนเราก็พาเก็บเอาเก็บเอา
อืม
เราพาเอานั่นเราว่าเอาเอาเอาล่ะเราว่าเอาเก็บเอาหลายๆเราว่าหวยนั้นมันจะไปหลายแต่มันสิกินเบิดว่ะเอาโลดเราว่าเราพาเก็บบ้านเราเอิ่นขึ้นไปเก็บเอาสูงๆสิประมาณวิดดินไปจัก 3-4 เมตรพุ่นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นแผ่นไว้คือซ้ำจอหนังโบราณตั๊กแตนมันก็เต็มอยู่หั่นเราขึ้นไปจังไดเวลาเราเอิ่นน่ะพัดบ่ได้แนมน้ำก้นเราเราไปกำหูดเอาหูดเอาใส่ถุงผ้าแยงเราน่ะ
ค่ะ
มามาขึ้นมาเอาน้ำเอื่อยแล้วบ่ะโอ้ยบ่บ่ข่อยบ่เอาสูงปานนี้ต่ำๆมันก็บ่เอาบ่เบิดดอกว่ะ บาดนี้อั่น จั่งใดจั่งไปฝันเห็นเลาคักแท้ แต่ว่าเลขอายุเลานี่แหล้วสำคัญเนาะ
ค่ะ
67เลาได้67ปี
เสียชีวิตตอนอายุ67ปี
แม่น
อืม
เลาได้67ปียังว่า
ค่ะ
บาดเลาก็ขึ้นไปอยู่สูงยังว่าโอ๊ย เลาตายแล้วมันตายมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิเอา067
067
แม่น
อืม
คิดมั่นใจอยู่ว่าเห็นเลาคัก
คิดว่าเป็นเลขบนแม่นบ่คุณแม่
มันขึ้นไปเก็บอยู่สูงๆเลย
เพราะว่าอยู่เทิงแม่นบ่
เออ
อืม
เลาขึ้นไปตอนนั้นขึ้นบ่เห็นก็มาเอาแต่เก็บเอาแล้วพาเก็บเอาตั๊กแตนนั่น
ค่ะ
กำเอากำเอายังว่า แต่ว่าทางผู้น้องก็บ่ขึ้นแหน่ขาก็บ่ดีแต่ว่าเลาขาบ่ดีแต่ว่าเลาขึ้นไปได้จั่งใด
อืม
เลาก็เอามือหนึ่งโหนไว้มือหนึ่งเลาก็หูดเอาหูดใส่ถุงเลายังว่า
ค่ะ
ป๊าดจั่งว่า เลาสิมาให้โชคให้ลาภแต่ว่าคันแปลเป็นสิได้อยู่ แต่ก็เอาอายุเลาแหล้ว
เพราะว่าฝันเห็นเลาเนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่าเราเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่ให้067 เลข 3โตว2โตวก็67เนาะ
แม่นหก แม่น
เพราะว่าเป็นอายุเพิ่นตอนเพิ่นเสีย แล้วพศเกิดเพิ่นล่ะคุณแม่จำได้บ่
พ.ศ. 500
5พศ 500
ห้า เออ
อืม
เลาเกิด500
เป็นพศเกิดเนาะ
แม่น
ก็ถามไว้เทื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามหาเนาะ
เออคันเพิ่นถามหาก็ให้เพิ่นฟังหาเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไปจั่งซี้นะ
ค่ะ 2500เป็นพศเกิดของเพิ่น
แม่น
ค่ะอายุเพิ่น 67
ฝันเห็นแบบเลาคักอยู่หั้นล่ะ
ค่ะ อืม จั่งใดอีกบัดคุณแม่ความฝัน
บาดนี้ต่อมาบาดนี้ เลาพาว่าป้าหลาเลาว่า อันเอื้อยสิไปหาพาไปหาหน่อไม้เลาว่า หน่อไม้นั่นแนมไปนั่นโอ๊ยจักแม่นโพดหน่อไม้ มีแต่หน่อใหญ่ๆห้าวแขนห้าวแข้งแบบหน่อไม้ไผ่หวานตั้งสร้างหลางอยู่
โอ้ โอ้
จั่งว่าหน่อไม้จั่งใดจั่งโพดจั่งโพแท้จั่งว่า บาดนี้เลาก็เลยว่าเนาะ อันอย่าลืมอันนั้นเด้อหล่าเด้อเลาว่าซื้อเบิ่งแหน่เด้อเลขนั่นเด้อเลาบอกได้บาดไปหาหน่อไม้นำกันนั่น
อืม
เลาว่าอย่าลืมอัน367นี่โอ๊ะ369นี่เด้อเลาว่า
369
เออเลาว่า369เลาว่าตัวนี้เลาบอกเป็นตัว
ค่ะ 369บอกมาเป็นโตเลย
เออไปหาหน่อไม้นำกันนี่ล่ะ หาหน่อไม้นั่นก็ส่วนว่าเราไปเก็บตั๊กแตนแล้วเลาก็พาลวงไปหาเอาหน่อไม้นะ
ค่ะ
เอาสิ่ง
ก็คือ ฝันต่อไปอีก
แม่น
อืม
ฝันในคืนเดียวกันน่ะเลาว่า369เลาว่า
ค่ะ 369
แม่น
เลข3โตวไปตัดเอาเนาะ
ไปตัดเอา
ค่ะ
แต่เก่าแต่ว่าคันเคยเห็นฝันเห็นหน่อไม้แต่ว่า ฝากไปอีกตัวหนึ่งเอา64นี่เด้อ
เอา64
แม่นฝันเห็นหาหน่อไม้นี่หาเป็น64กับเพิ่นมักหาบ่มักก็สร้างเพิ่นนะ
ค่ะ แต่ส่วนมากนี่ถ้าคุณแม่ฝันเห็นหน่อไม้นี่มันมัก
ส่วนมากมันสิมีหกเด้
มา 64 อ๋อมันสิมีหก
มันต้องหกติดตลอด
ค่ะ
จักสิหกหยังล่ะ
ค่ะ
แต่คันฝันขึ้นคือแต่กี้
ค่ะ
บ่ได้หาหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้นี่โพดหน่อไม้คักอะล่ะ
อืม
ซับเอาเบิ่งกันเบิ่งบ่เป็น
ค่ะ ลางคนก็ว่าหน่อไม้เป็นเจ็ดเนาะ
แม่น
แล้วแต่คนตีเอา
แต่แม่ฝันนี่แต่เคยเป็นตาหก
ค่ะ
กันคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมตัวละบอกเป็นตัวนำเบิ่งหามันแม่นเนาะ
ค่ะ
คันเพิ่นมักคันเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านแล้วแต่เพิ่น เว้าให้ฟังเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ฝันยาวดอกก็ฝันสั้นๆส่ำนี่ล่ะ
ฝันซ้ำนี่เนาะ
ก็ตื่น
ค่ะ บ้านนี้เลขวิ่งนี่คุณแม่ยังให้ตัวไหน
อัน2กับ1คือเก่านั่นน่ะ
2 กับ 1คือเก่า
คันผู้เพิ่นมักวิ่งก็ให้เพิ่นวิ่งไป มันก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบแต่ว่า
ค่ะ
คันคือเก่าก็มาอยู่ดอก
อืม ค่ะงวดว่างหันกับเขาเนาะคุณแม่เลขวิ่งของคุณแม่ค่ะ
แม่นแม่น
ส่วน เลขใหญ่ งวดว่างหัน แต้มเดียวเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะหลุดค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมากับเขาเนาะคุณแม่ ค่ะงวดก่อนกับเขาค่ะ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดา แต่ว่าส่วนมากเลขคุณแม่สิเขาแล้วก็เลขวิ่งกับเขามาทุกงวดเนาะคุณแม่เนาะ
วิ่งนี่เข้าคู่งวดอยู่
เลขวิ่งนี่ ค่ะเขาทุกงวดค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็บ่อยากให้ผิดพลาดอะ
ค่ะ
FC เพิ่นก็ลงทุนเนาะ
ค่ะน่าติดตามค่ะน่าติดตามคุณแม่เนาะค่ะแม่จง เคยให้เลข3ตัวมาแล้วเนาะคุณแม่เนาะ เคยเข้ามาแล้วค่ะ
แม่น
แล้วก็ เข้ามาต่อเนื่องเนาะคุณแม่เนาะ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาต่อเนื่องค่ะก็น่าติดตาม เป็นผู้หนึ่งที่น่าติดตามค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็เพิ่มเติมคือว่า93 94 95นั่นล่ะ
93 94 95
แม่นก็เอาไปละไล่เนาะให้ไปแล้วแต่ว่าก็อย่าลืม
ให้ไปในคลิปแรกเนาะ
แม่นย้ำให้อีก
ค่ะ ในคลิปนี้คุณแม่ก็ย้ำให้อีกเนาะ93 94 95อย่าลืมเพิ่นว่าค่ะ
แม่น
ค่ะ เป็นแนวทางของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะบ่แพ้แนวทางขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ แม่จงนี่เพิ่นฝันเห็นผีเอื้อยเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นผีเอื้อยอีกแล้วเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่2เด้อท่านผู้ชม เพิ่นว่า ฝันว่าผีเอื้อยนี่พาไปจับตั๊กแตนเพิ่นว่าในความฝันนี่ได้ตั๊กแตนบักหลายเพิ่นว่า แต่ว่าผีเอื้อยนี่ขึ้นไปเอาตั๊กแตนอยู่เทิงต้นไม้พุ่นเพิ่นว่า ตั๊กแตนนี่เกาะอยู่เทิงต้นไม้แต่ว่าหันเป็นคือจอหนังนี่เพิ่นว่าเกาะอยู่เทิงๆพู้นเป็นคือจอหนังเป็นคือแผ่นจอหนัง หนังฉายหนังใหญ่ล่ะ ตั๊กแตนนี่ก็ไปเกาะอยู่เทิงจังซั่นเพิ่นว่าค่ะ เป็นแผ่นเลยเพิ่นว่าผีเอื้อยเพิ่นนี่ก็หูดเอาหูดเอาหูดเอาเพิ่นว่าหูดเอาตั๊กแตน ส่วนแม่จงนี่ก็เก็บอยู่ทางลุ่มเพิ่นว่าเก็บเอาเก็บเอาคือกันเพิ่นว่า หลังจากเก็บตั๊กแตนแล้วผีเอื้อยก็พาไปหาหน่อไม้อีกเพิ่นว่าค่ะ ไปนั่นไปพ้อหน่อไม้เป็นหน่อเป็นหน่อเฮ็ดจุ่มกุ้มจิ้มจิ้มอยู่เพิ่นว่าค่ะ บักหลายเพิ่นว่าเป็นตาออนซอนคือหยังนี่เพิ่นว่าค่ะ ลาผีเอื้อยเพิ่นก็เลยบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ อย่าลืมซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า369เพิ่นว่าค่ะ ผีเอื้อยบอกเลขว่าซั่น369เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ แม่จงนี่ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ 067เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ คนเสียชีวิตแล้วผีเอื้อยเพิ่นนี่เสียชีวิตแล้วเพิ่นจับศูนย์ใส่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อายุผีเอื้อยเพิ่นเสียชีวิตตอน 67 ปีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น 067 เลข3โตวค่ะ ส่วน 67 เลข2โตวนี่เป็นอายุของผีเอื้อยตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ เสียชีวิตตอน 67 ปีเนาะค่ะ 369 นี่เป็นเลขผีเอื้อยบอกเนาะค่ะ ในความฝันนี่ผีเอื้อยบอกว่าอย่าลืมซื้อเอาเด้อ369ว่าสั่นเลข3ตัววงกลมให้เนาะค่ะ ส่วนวงเล็บให้เนาะค่ะ 93 94 95 เลข3ขุมนี่เป็นเลขมักของแม่จงเนาะค่ะ เพิ่นให้มาในคลิปแรกคลิป2ก็ตามมานำเนาะค่ะย่านท่านผู้ชมทางบ้านลืมค่ะ 93 94 95เนาะค่ะ เป็นเลขมักของแม่จงเองค่ะ ส่วนเลขวิ่งแม่จงไหมา2กับ3เนาะค่ะ วิ่งเลยบนล่างเพิ่นว่าค่ะ2กับ3เพิ่นว่าแต่ว่าที่มักแห้งอีหลีเน้นๆก็สิเป็น2เพิ่นว่าขอโทษขออภัยค่ะ2กับ1เนาะค่ะเว้าผิดค่ะ2กับ1เนาะค่ะ เลขวิ่งของแม่จง2กับ1เพิ่นไหมามักอีหลีก็สิเป็น2เพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่กันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ